มันไม่เห็นข้างบนอ่ะ
โอ๊ยจะเห็นเขา
ไม่อ่านเลยออกเสียง
คนขับก็ขับไป คนกินก็กินไป อู้อี้อีอา มาแล้ว
รถไฟ
รถไฟ
เตรียมตัวลงไป ยายไม่รับ
อยู่
คอนเทนต์ ยายไม่รับ ยายรู้แล้ว เฮ้ยโทรไม่ติดโทรไม่ติด
นั่นไอ้ยามอยู่เนี่ยยามมารับเรานะนี่
โทรไม่ติดหลับเหรอหลับเหรอ
เรามาเพิ่งเดินมา
ได้ หลับเหรอ หลับเหรอ
ไม่
ไหนอะ
หลายวันหลายวันนี่
อยากไปตลาดก่อน
แต่ต้องไปตลาดก่อนไปทำไม
ทำไม
ไม่หนู
ไปทำไมตลาด
อยากไปเดิน
อยากไปเดินตลาด
อยู่ที่นู่นไม่มีตลาดเหรอ
เอาทิ้งอ่ะ เฮ้ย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 
ไม่ต้องมารับ
เอ้ยเอ้ยอย่าล้มอย่าล้มจะ มาเร็วมาเร็วมาช่วยถือของ มาเร็วมาเร็วฮะ ตาสวัสดีจ้า ทำไมโทรมาไม่รับ
คือ เดิมมันเอง
ฮะ ทำไมโทรมาไม่รับ
เดินมาจากซักเสื้อผ้า
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ไม่รู้นะโทรมา
ใช่
ก็มาถึงแล้วโทรมา
โทรมาบอกว่าถึงบ้านแล้ว พัดลมนี่ตั้งได้สูงกว่านี้อีกไหม พัดลมเนี่ยตั้งได้สูงกว่านี้อีกไหม
ให้มันพ้นไหนพวกงู
ของฝาก
อะไรหนูได้ที่สองนะแต่หนูไม่ได้เอาเหรียญมา
อืม
มีเก้าทีม
ยังไม่สุกนะต้องดมดมดูก่อน ถ้าสมมุติว่ามีกลิ่นแปลว่าสุกแล้ว เขาบอกว่ากินได้วันอาทิตย์
ให้ยายดูรูปก่อน
แต่
นี่แต่หนูไม่เหรียญเขาเอาไปทำค่าเทอมก่อนค่าเทอมฟรี
มองไม่เห็นซูมซูม
ซูมซูมเหรียญ ไม่ได้โกหก
มันโกหกยาย ไหนขนมจีนได้ไหมจ๊ะโอ้ยขอบคุณนะ โอ้ยมาถอดชุดอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็หนูร้อน
หนูร้อน
นี่ไฟเจ๊ไฟ เจ๊ไฟ งงใครมาบ้างเจ๊ไฟ งงมาก
ลงมา
ยังไม่ฟื้นคืนชีพเจ๊ไฟอ่ะเอ็งดูดิ
จริงไหมที่บอกว่าเพื่อนไม่เคยโกหกเลยจริงไหม
จริง
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่เคยโกหกพูดตามตรง
ก็ คือเขาบอกว่าคุณครูน้องหัวแตกหนูก็ไปดูเนาะเพื่อนหนูก็พูดจริง
เออ
แล้ว
แล้วอันอื่นเนี่ยมีอะไรอีกที่รู้สึกว่าอุ้ยเพื่อนพูดจริงสุดๆเลยอ่ะ
เพื่อนขโมยของแล้วเพื่อนมาบอกว่า
เพื่อนขโมยของแล้วเพื่อนมาบอก
ใช่ขโมยของคุณครู
เออ เพื่อนขโมย
จริงๆเพื่อนขโมยของคุณครูแล้วเพื่อนบอกว่าเพื่อนขโมยของคุณครูแล้วก็ไปดูจริงก็ขโมยของคุณครู
อ้าว
พาก็ไปบอกคุณครู ครูก็ทำโทษ
อ้าวแล้ว เต็มจอไหม อืม รูปปากแล้ว มาเร็ว ลุกกระดิกหางแล้วก็ลุกมาเร็ว มา น้องอะมาไหมนั่นน่ะนั่นน่ะไปเรียกมาเร็ว โอ้ย มีคนไม่มานะฮะมาดู มาเร็ว มา เร็วเร็วลุก เป็นยังไง มันเป็นยังไง ไม่มีใครลุกมาเลยนี่เขาดู พี่เป็นตัวอย่าง พี่เป็นตัวอย่าง นี่ ตายเหมือนกันหมดเลยครับ ลุกยังลุกมายัง ไม่ลุก ทำไมมาอยู่นี่อุ้ยเนี่ยลูกใหญ่มาก
กูนะ
ลูกแน่นมาก
ขอ
อะไร
หรือเป็นปวกวะ ไม้ใช่ไหมนี่ ไหนอันเนยบอกว่าขออัน ก็นี่แหละของตาที่เพิ่งออกลูกเห็นไหมที่ตาเก็บอยู่
อุ้ยใหญ่มาก
เนี่ยนะใหญ่ อันนี้มัน
อุ้ยไม่ใช่มันลูกมันเต็มอะลูกมันแบบ
อ๋อ
มันเต็มเต็มเต็มอ้วนอ้วนอะอย่างเงี้ย อุ้ย
ไหนโชว์
พร้อมมาน้ำจิ้มมา กินเลย เอ้ย
ดูหาเล็งดูไอ้ลูก
เอาแบบไหน
เหลืองเหลืองคล้ายๆอ่ะแบบ
ก็ทางหนูนั่นแหละเมื่อกี้อะ
โอเค ก็เดี๋ยวไปเอาไม้เลย
พี่บีอยากกินชมพู่แล้วทำไมพี่บีไม่มา โอ๊ย เหยียบมะม่วงเกือบไหลแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วผมก็ มีชมพู่ด้วย นี่คือชมพู่อะไรคะ
แชมพูค่ะ
ชมพู่อะไร
ไม่รู้ค่ะ
เมย์ ขี่คอพี่ไหมเล่นก็เก็บนะ
ไม่เป็นไร
25.6โอ้ยเบาๆมาเขายัง นี่นะเก็บไหมนะ มา ขี่ตรงนี้ขี่มาตรงนี้เลยขึ้นมาอีก
ขึ้นตรงคอ
เออ ชื่อยากจังวะ อ้าว
แล้วแก
พร้อมยัง เฮ้ยไม่เมย์แป๊บนึงเอามาใส่มือพี่ดีมันตก เออ
ไอ้บ้านะ
โอ้ยทำไมมันถอดเชือกแล้วเมย์มันตกหมดแล้วนะ เมย์จัดการหมาก่อนดิ ทางซ้ายลงซ้ายก่อน ไป จัดการหมาก่อนหมาจะกัดแล้ว เขี่ยได้ไหมไม้มันยาวเกินลูกเปล่า
แม่บอกว่า นี่ไงลูกแค่นี้มันบอกว่าเก็บได้ มันเก็บได้แต่ไม้มันยาวเกิน
นี่ลูกนี้
มันบอกว่ามัน
มันดูเพราะว่าล่ามโซ่
แก่แล้ว มัวแต่ขี่คอเลยได้สี่ลูก
พี่ไม่ปวดอ่ะ
ฮะ
ไม่ปวดคอ
ไม่ปวดหรอกแต่เก็บเองนะทีนี้นะ เออทำไมมันลูกเล็กจังวะแม่แต่ก่อนมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไง
มันเริ่ม แก่ลงแล้วหมายถึงว่า อายุต้นมันแก่ลงมันก็เลยได้เก็บน้อยลงหรือเปล่า ลูกมันเล็กลงอ่ะ เอาเมย์ถือกล้องดิ จะถ่ายตัวเองไหม
Good morning I hi วันนี้ก็มาเก็บนะโอเค โอ้ย มาที่อื่นไม่ต้องมาเห่า
นี่อะไร
นี่คือชมพู่นะครับ
นี่คือชมพู่นะคะ มันแดงยังคะ
บอ
มันกินได้ยัง ไอ้ที่ตกอยู่กับพื้นน่ะเยอะมาก
กินได้ ใช่นี่เป็นล้านเลย ล้านเลย
แม่ทำได้ทำดีทำดีไม้มันยาวเกิน ไม้มาใส่ถุงก่อน อ๋อใส่มา
Sorry นะคะออส
สาวอยู่สวนชุดเซ็กซี่
โอเคไป
มายุงกัดเลย
ลูกมันเล็กกว่าแต่ก่อนอีก
เอากันนั่น ไว้
สองลูก มาให้คนอยากกินมาเก็บเองนะ
ไว้ ไว้อยู่อามันจะมัน
มา
พี่หนู
อ้อไปกันเถอะ
ลอง
นี่นะครับ เก็บ
คนอยากกินไม่เก็บค่ะ
เออเอา
ขอตั้งกล้องหน่อย เตรียม โอเคนะ
มา
เอา
ดีๆนะอยากกินอยากหมุนตัวเข้าหนู มาฮะและนี่คือมะม่วงสุกนะฮะ
นี่แค่มันมือสือ
อ้าว
ตายแล้ว
ไป
ไป
กลับบ้านกันเถอะค่ะ
เรามาจากบ้านนะว่าจะต่อเลยแต่โดนฮะ
เจ๊นะ
ไป ดูดีๆ
ก็ไม่ วันนี้ต้อง เรามาเก็บลูกบอลกัน
ยายซื้อกล้องให้มันอันหนึ่งไปยาย
ฮะ
ลูกอะไรเนี่ย
ปูเวียนไม่ปะตะไม่ทำกู
นะ
ไป
ทำพริกเกลือมาจิ้ม
ฮะ มันถ่าย
ลูกใหญ่มาก
เจ้าของอยู่นี่ แล้วก็มียายด้วย อยากกินด้วยเหรอ
หืม
อยากกิน
<laughs> อยากกินด้วย
Yeah.
เอามะม่วงมาล้างอยู่บนโต๊ะไปเอามา
วะ
รอ
อันนี้ใช่ไหม
นู้นทางนู้นทางหม้อข้าวนู่น
มาแล้ว โอเคอ่ะแค่กินเหมือนแบบ องุ่นเป็นพัดอะ
ปาดยังไงอะ
แบบ
บอกเปลือกไหม
ไม่ต้องบอกกินได้
กินแบบไหน
กินแบบพี่หนูอะกินเป็น
ปาดตัวเองมันเล็กอะ เดี๋ยวมดก็จะขึ้นตรงนี้
มันมาแล้ว หวาน อร่อยเปรี้ยว มี